สนับสนุนโดยนิสสันมาร์ชใหม่ ชีวิตคุณง่ายขึ้นได้อีก
Lolita, I gotta see ya. My ground of fire when she pulls me in. Those young girls.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ High Chic by Daradaily ค่ะกับโยทะกา จุลโลบลค่ะแน่นอนนะคะวันศุกร์สบายๆแบบนี้นะคะโยจะต้องพาคุณผู้ชมมายังสถานที่สุดชิคค่ะไม่ high ก็ต้องชิคนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านคนดังบ้านเซเลบริตี้นะคะหรือร้านอาหารโรงแรมสถานที่ที่ไม่ high ก็ต้องชิคค่ะนั่นคือรายการของเราค่ะและแน่นอนนะคะตอนนี้โยอยู่ที่หัวหินค่ะโยจะพาคุณผู้ชมนะคะมาดื่มด่ำบรรยากาศสุดชิคกับร้านอาหารที่เรียกว่าเป็นร้านอาหารที่ชิคแห่งหนึ่งในหัวหินค่ะแต่จะเป็นร้านอะไรนะคะและบรรยากาศดีสวยงามสมเป็นหัวหินแค่ไหนต้องตามโยไปดูนะคะว่าร้านนั้นคือร้านอะไรแต่ขอบอกว่าเจ้าของร้านน่ารักมากๆค่ะตามโยมาดีกว่าค่ะค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะโยมานั่งอยู่กับเจ้าของร้านสุดสวยของเรานะคะคุณสุภาวดีอิ่มทรัพย์สินค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เจ้าของร้านอาหารคาซาบลังก้า
ค่ะ ค่ะ
นะคะก่อนอื่นนะคะต้องถามก่อนหน้าตาสวยๆแบบนี้นะคะเป็นคนที่ไหนคะ
<chuckles> จริงๆเป็นคนหัวหินเลยค่ะ
ค่ะ
ต้นตระกูลก็คืออยู่ที่นี่เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ไปเรียนที่กรุงเทพนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้มีธุรกิจเป็น
ค่ะ
เกี่ยวกับเครื่องสำอางแบรนด์เนมนำเข้าของยุโรปและเอเชียค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะนะคะ
แล้วก็ได้แต่งงานนะคะ แต่งงานเสร็จแล้วก็ได้มาย้ายมาอยู่หัวหิน
อ๋อก็คือว่าไปเรียนอยู่ที่กรุงเทพนะคะแล้วก็มีธุรกิจอยู่ที่นั่นแล้วก็วันหนึ่ง่ก็กลับมาที่หัวหิน
ค่ะ ค่ะ ใช ใช่ค่ะ อีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือเป็นจุดกำเนิดเนี่ยตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเอ๊ะทำธุรกิจในเกี่ยวกับร้านเกี่ยวกับ
<chuckles> ความ
เครื่องสำอางมาก่อน
ความสวยความงามค่ะ
แล้วอยู่ดีๆแล้วเข้ามาทำในส่วนของธุรกิจร้านอาหารได้ยังไงคะ
เออ ก็คือจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะมีร้านอาหารก็คือได้ผ่านถนนเส้นเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เจอเห็นว่าที่นี่บ้านสวยแล้วก็เป็นบ้านเก่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยากเข้ามาทำอะไรดีที่นี่ก็คิดว่าพื้นที่หัวหินน่ะณตอนเนี้ยบ้านเก่า100กว่าปีเนี่ยมันไม่มีแล้วนะคะ
ค่ะ อืมอืม
ก็อยากอนุรักษ์ไว้
ค่ะ
แต่อนุรักษ์เนี่ยเราก็อยากจะมีรายได้ส่วนหนึ่งซึ่งมา
ค่ะ
เขาเรียกปรับปรุงบ้านหลังนี้
ค่ะ
ก็เลยเกิดการว่าเออน่าจะทำเป็นร้านอาหารเล็กๆโดยที่การที่ว่าเราไม่รื้อบ้านหรือว่าอะไรหรือว่าเพื่อจะเขาเรียกว่าอะไรอาจจะตกแต่งเพิ่มเติมให้สวยงามอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ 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 ครั้งแรกที่เห็นบ้านหลังนี้เนี่ยรู้สึก
ค่ะ
ประทับใจเลยหรือเปล่าในครั้งแรกที่เห็น
ครั้งแรกนี่คือประทับใจเลยโอนตังค์ให้เขาโดยไม่รู้ว่าเขาเป็นใครด้วยซ้ำนะคะชอบบ้านหลังนี้มากค่ะ
อืม ค่ะ โอ้ตอนนั้นมากับสามีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมากับสามีสามีก็ชอบเหมือนกันมีความรู้สึกว่าบ้านหลังนี้มันอบอุ่นนะคะไม่เคยรู้สึกอย่างนี้มาก่อนค่ะ
ค่ะ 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 เห็นบอกว่าบ้านหลังนี้นี่เจ้าของเดิมจะเป็น
ค่ะ
ที่อยู่ในตระกูลบุญนาคค่ะ
ในประวัติก็คือว่าบ้านหลังนี้เป็นของตระกูลบุนนาค
ค่ะ ค่ะ
บ้านหลังนี้จริงๆไม่ใช่สไตล์ของไทยนะคะเป็นของสไตล์ฮินดู
ค่ะ อืม
ค่ะจริงๆบ้านหลังนี้อยู่ติดชายหาดนะคะ
ค่ะ
แล้วเขาอาจจะได้มีการซื้อขายที่ดินกันเขาก็ได้มูฟบ้านหลังนี้มาโดยเป็นแบบเดิมทุกอย่างโดนยกมาทั้งหลังเพื่อมาสร้างตรงนี้ค่ะในบริเวณตรงนี้ก็เป็นส่วนหน้าบ้านจริงๆแล้วหน้าขึ้นหาดนะคะค่ะ
ค่ะ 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 ก็คือต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าคนในสมัยก่อนเนี่ยหน้าบ้านเนี่ยก็คืออยู่ตรงหน้าหาดเหมือนกับเวลาถ้าเกิดว่าเราไปแม่น้ำเนี่ยค่ะบ้านอยู่ริมแม่น้ำเนี่ยหน้าบ้านก็คืออยู่ที่ตรงด้านหน้าเนี่ยแม่น้ำนั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าหน้าบ้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วตอนที่เห็นบ้านหลังนี้ค่ะคิดยังไงว่าเอ้ยบ้านหลังนี้นี่นะรู้แล้วเราฉันจะต้องทำยังไงแต่ทำไมถึงคิดเลือกทำร้านอาหาร
ค่ะ ค่ะ <chuckles> มีความรู้สึกว่า อยากนั่งทานข้าวที่บ้าน อยากมาที่นี่ทุกวันอยากมาทานข้าวที่นี่
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็มีบรรยากาศมีสวนมีอะไรอย่างนี้
ค่ะ
คือไม่ดูเหมือนเมืองหัวหินจริงๆหัวหินนี่เริ่มเป็นเมืองที่เจริญแล้วจะแออัดแต่พอมาอยู่ในสวนเนี้ยเหมือนอยู่อีกเมืองหนึ่งเลย
ค่ะ ค่ะ
ประมาณว่าอาจจะไปย้อนยุคไปประมาณตั้งแต่รัชกาลที่5ที่6 ประมาณว่าค่ะอืม
ค่ะ ค่ะ ขนาดเมื่อสักครู่ที่เดินมาในสวนเนี่ยยังจินตนาการนึกว่าย้อนเข้าไปอยู่ในยุคนั้น
ค่ะ <chuckles> อาค่ะ
นะคะแต่นั่นก็คือเสน่ห์ของหัวหิน
ค่ะ
เพราะว่าเราเป็นคนหัวหินเราก็อยากจะให้หัวหินเนี่ยยังคงเสน่ห์ของความเป็นหัวหินอยู่
ค่ะ ค่ะ ใช่เราอยากอนุรักษ์ไว้เพราะว่าบ้านทรงเนี้ยมีเฉพาะที่หัวหินเท่านั้นนะคะที่อื่นจะไม่มีค่ะ
ค่ะ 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 ความยากง่ายในการที่จะต้องมารีโนเวท
ค่ะ
บ้านหลังเดิมบ้านหลังเก่าเนี่ยนะให้มาเป็นร้านอาหารอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> ค่ะ
ต้องใช้ความพยายามขนาดไหนและคิดมากแค่ไหนคะ
ก็คืออันดับแรกเลยไม่เคยทำร้านอาหารมาก่อนนะคะ
ค่ะ
คิดว่าเราไปที่ไหนอยากให้ร้านนั้นแบบสบายนั่งสบายหรืออะไรตกแต่งแบบสบายๆเราคิดเหมือนตามใจตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเริ่มจากการที่ว่าเราต้องดูงานช่างก่อนช่างนี่ต้องเป็นช่างที่เก่าแก่เพื่อมาซ่อมแซมบ้านหลังนี้
ค่ะ ค่ะ อ๋อเหรอคะจะต้องหาช่างที่เป็นช่างเก่าแก่ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ต้องสร้างแบบว่าเพิ่มเติมต่อตกแต่งเพิ่มเติมเพื่อให้เข้ากับบ้านหลังเก่า
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราจะไม่รื้อออกหรือว่าอะไรสักชิ้นเดียวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นการรักษาเนื้อไม้อะไรเงี้ยค่ะให้อยู่นานที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วได้มีการทางบอกทางเจ้าของเดิมหรือเปล่าคะว่าเราจะทำเป็นร้านอาหาร
บอกค่ะ
ค่ะ
บอกเขาก็ยินดีเพราะว่าจริงๆเขาก็ไม่อยากให้บ้านโทรมพอเรามาอยู่อย่างเงี้ยบ้านก็เหมือนอยู่ใหม่อยู่ตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ อืมเพราะว่าบ้านถ้าทิ้งเอาไว้อะค่ะก็จะดูเหมือนเป็นบ้านร้างแต่พอมีคนมาอ่ยู่ปั๊บมันก็จะมีชีวิตชีวาของบ้านมากขึ้น
ค่ะ อาใช อาใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหมคะเริ่มต้นจากการดูแลตรงส่วนไหนก่อนคะ
ส่วนแรกเลยก็คือว่าในบ้านก่อนนะคะเราต้องปรับปรุงในบ้านให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยมาออกแบบหน้าบาร์นะคะเวทีอะไร
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็การนั่งของลูกค้าโต๊ะนั่งอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะเป็น step ไป
ค่ะ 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 ต้องเรื่องจากสี
สีค่ะ
สี
สีก็คือ
ค่ะ
ของเดิมก็เป็นสีขาวอยู่แล้วค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมคะที่เอาเป็นชื่อร้าน
<chuckles> อาใช่เลยค่ะ
ใช่ไหมคะคาซาบลังก้าแปลว่า
บ้านสีขาวค่ะเป็นภาษาสเปนค่ะ
บ้านสีขาว ค่ะ
ค่ะก็คือว่าแฟนเนี่ยเขาอยู่ประเทศสเปนมาก่อนนะคะแล้วก็
ค่ะ
มันตรงกับเขาที่ว่ามันมีเมืองบ้านสีขาวอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตั้งชื่อนี้ขึ้นมา
ค่ะ อื
ค่ะ
มค่ะแล้วอยากจะถามว่าพอเราทำแล้วนะคะเราค่อยๆทำไปอะไรคือปัญหาที่สุดในการ
ค่ะ
ทำการรีโนเวทนะคะบ้านเก่าเอามาเป็นร้านอาหาร
อาจจะด้วยบ้านหลังเนี้ยเราไม่สามารถรื้อหรือว่าทำให้เป็นห้องใหญ่ได้ซึ่งมันจะเซตง่ายในการทำร้านอาหาร
ค่ะ ค่ะ
เพราะห้องเขาจะแบ่งไว้หมดแล้ว
ค่ะ
ดังนั้นเราก็เลยมีไอเดียว่า <tsk> ในเมื่อห้องเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเราไม่อยากรื้อถอนอะไรเราก็เลยจัดให้มาเป็นมีโซน
ค่ะ
โซนอะไรที่ว่าโชว์ลูกค้าได้เป็นแกลเลอรีขึ้นมาอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างนั้นนะคะอย่างเห็นบอกว่าอย่างบริเวณบ้านนะคะก็เอามาทำเป็นในส่วนของร้านเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะก็คือว่าส่วนของ garden เรามีสวนอยู่แล้วเราก็เพิ่มเติมด้วยสวนอะไรไปแล้วก็ให้เป็นสวนของลูกค้าไปอะไรอย่างเงี้ยจากมีแค่10โต๊ะเราก็ขยายไปเรื่อยๆ
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแต่ในช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อว่าเราจะทำยังไงให้บ้านเก่าๆเนี่ยกลายเป็นร้านสุดชิคนะคะและที่สำคัญนะคะต้องติดตามโยไปจนช่วงสุดท้ายของรายการนะคะเพราะร้านนี้เขาบอกว่าอาหารอร่อยด้วยค่ะ
ขอขอบคุณนิสสันมาร์ชใหม่ ชีวิตคุณง่ายขึ้นได้อีก